ครัวคุณวาวันนี้นำเสนอเมนูกุ้งอบวุ้นเส้น มาดูวิธีการทำเลยนะจ๊ะ ง่ายแล้วก็อร่อยด้วยทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า ไรๆ เรามาเริ่มผัดเครื่องก่อนนะคะ ก็จะมีนะคะเรามีสามชั้นนะคะ หมูสามชั้น ขิงแก่นะคะ กระเทียม รากผักชีค่ะ ผัดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็สีดำๆที่เห็นนี่ก็คือพริกไทยนะคะ พริกไทย พริกไทยดำเป็นเม็ดนะ มันจะหอมกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ ผัดไปก่อนเลยจ้า โอ้ แค่นี้ก็หอมละ ผัดให้หอมเลยค่ะคุณผู้ชม ผัดให้หอมเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นขิง กลิ่นรากผักชีนะคะ กลิ่นกระเทียม กลิ่นพริกไทยดำนะคะ โอ้ตายละ ไม่มีสูตรนะคะ หนักมือเข้าไว้ค่ะ อ่ะขออนุญาตผัดต่ออีกสักนิดหนึ่งนะคะ โอ้ หอมแล้วค่ะ ผัดให้หอมเลยคุณผู้ชมนะคะ จากนั้นก็นี่ ใส่กุ้งลงไป ป๊าบ โอ้ยเครื่องก็เต็มแล้วยาย <laughs> ดูดิ น่ากินมาก หรือเราจะทำแต่กุ้งพอ เดี๋ยวปิดฝากันนะคะ โอ้ จริงๆแล้วเราทานกุ้งอย่างเดียวก็ได้นะ อ่ะ กุ้งสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ไม่ต้องสุกมากนะคะ แล้วก็ตักกุ้งพักไว้ก่อนเลยจ้า ต่อไปนะคะ เราจะมาทำวุ้นเส้นค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้วุ้นเส้นเราเยอะมาก หนึ่งขวดใหญ่เลยนะฮะ เราก็จะมาปรุงรสนะคะ นี่ค่ะซอสหอยใส่ลงไป กะเลยคุณผู้ชมนะฮะ เฮ้ย ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไป ซีอิ๊วดำด้วยค่ะเพิ่มสีสัน น้ำปลา ต้องเค็มมากนะคะเดี๋ยวเราไป รับประทานกับซีฟู้ดก็จะพอดีอันนี้น้ำเชื่อมสัมพันธไมตรีค่ะ ใส่ไปเลย ทำให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะใส่นี่เลยค่ะวุ้นเส้นตรามังกรคู่นะคะ เฮ้ย วันนี้สมาชิกเยอะนะคะ ห่อละสิบห้าบาทห้าห่อไปเลยจ้ะ ใส่ไปเลย ยายเราต้องซื้อกระทะใหม่แน่เลย <laughs> มันมันยิ่งยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ผัดเข้าไปจนน้ำใกล้แห้งนะคะเราค่อย เติมกุ้งลงไปจ้า อุ้ยยี่ห้อนี้น่าจะอร่อยเหมือนกันยายดูเส้นนะนะ
ของอะไรกิรินไม่ใช่
มังกร
ของมังกร
อ่ารสดีคู่ครัวไทยค่ะเมื่อกี้ลืม มันคิดว่าอร่อยได้จังได ผงนัวยั่วสวาดขาดไม่ได้จ้า ป้าเส้นคือใส่เทยาย อ่าเส้นสุกแล้วคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้เราก็ ใส่ กุ้งกับ เครื่องที่เราเตรียมไว้นะฮะ ใส่ไปเลย จะผัดยังไงคะเนี้ย อบไว้ค่ะให้น้ำมันแห้ง อืม ปิดฝา รอสักครู่ค่ะ รอน้ำแห้งค่ะคุณผู้ชมแล้วก็รับประทานได้เลยจ้า ใส่ต้นหอมกับขึ้นช่ายลงไปค่ะคุณผู้ชมนะฮะ อุ้ย อ่ะ แล้วก็อบไว้เลยจ้า ต้องเป็นหม้องานวัดแล้วแหละคราวหน้านะฮะ รอน้ำแห้งแล้วก็สุกพอดีแล้วคุณผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวเราไปรับประทานนะฮะ ด้านล่างกันอุ้ย มีสมาชิกค่ะวันนี้นะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะฮะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ เดี๋ยววาวาจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ชมด้วย สุกแล้วคุณผู้ชมพร้อมรับประทานเลยจ้าอู้ดูสิคะ อู้ อุ้ย อืม อู้ ต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใส่ไปเลยจ้า พริกนะคะ มีกระเทียม มีรากผักชีค่ะ ใส่ไปค่ะ แล้วก็ตำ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  เอ้า ตำให้แหลกไปเลยนะคะ ตำไปเลยค่ะ ตำให้มันแหลก แต่ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็จะสะดวกหน่อยนะฮะ อันนี้ว่าว่าไม่มีเครื่องปั่น ใส่ผักชีลงไปด้วยค่ะ หรือแซ่บยิ่งขึ้นจ้า โอ้ยสั่นสะเทือน สั่นสะเทือนวงการซีฟู้ดจ้ะ ขออนุญาตตำก่อนนะคะตำให้มันแหลกไปเลยคุณผู้ชม แหลกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ต่อไปเรามาปรุงรสนะคะว่าว่าจะใส่ น้ำมะนาวหนึ่ง สองจ้า วันนี้จะทำแบบว่าสูตรเข้มข้นเลยนะฮะ น้ำปลา หนึ่ง สองอ้าว ผงนัวหนึ่ง หนึ่งครึ่ง เฮ้ยซีฟู้ดที่แสนอร่อยนะคะ อืม เจ้มจน มะนาว มะนาวสดนะฮะ อันนี้ไม่ต้องใส่เปลือกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตัก รับประทานกับ วุ้นเส้นนะฮะเฮ้ยคุณขา อืม คลุกเคล้าให้เข้ากัน อืม ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ อืม จืดจาดมาก เติมน้ำปลาอีกหน่อย ผู้ชมมันแซ่บมาก เชื่อมไหนอยนะ อืม เสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะเดี๋ยวเรามารับประทานกับกุ้งอบวุ้นเส้นกันค่ะ